นะสวัสดีครับโบ๊ท
ฮัลโหลสวัสดีครับ โอ้โห
ครับ
ไม่ได้เจอกันนานมาก
เป็นไง
ไม่ได้คุยนานมาก
ใช่เป็นปีเลยตั้งแต่โควิดเริ่มปีที่แล้วเนาะ
ครับ ใช่เออ
โอ้วันนี้ผ่านปีเลยสุดยอด
เป็นไงบ้างครับ
โอเคครั้งนี้ก็เริ่มดีขึ้นเยอะเลยตอนนี้ครับโอเคขึ้นเยอะเลยทุกอย่างอ่ะแต่ก็เห็น
อยู่นู่น อืม
เมืองไทยก็กำลังแย่อยู่แย่อยู่เนอะตอนนี้
ตอนนี้แย่มากถ้าเกิดพูดถึงสถานการณ์โควิดใช่ไหมครับก็อะไรผมพูดเรื่องของที่ไทยก่อนแล้วกันเนาะตอนนี้ก็คือเราได้วัคซีนน้อยมากแบบว่าเขาหามาน้อยมากแจกจ่ายน้อยมากแล้วอันที่มีอยู่ที่ได้มาก็เหมือนจะประสิทธิภาพไม่ดีครับป้องกันไม่ได้ดีมากแล้วฉีดแล้วก็มีผลข้างเคียงอะไรแบบนี้ครับคนก็เลยกลัวๆว่าแบบเออไปฉีดแล้วแบบบางคนเป็นอัมพฤกษ์บ้างขยับร่างกายไม่ได้มันมีแบบหกเจ็ดคนที่เป็นอะไรเงี้ย
ครับ โอ้อันนี้ที่ใช้ของใครนะครับใช้ของ
ก็เลยแบบ เอ่อ
ตัวไหน
ไม่แน่ใจว่าซีโนแวคหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยครับ
จีนอันนั้นนะซิโนแวค
ใช่ใช่ของจีนนั่นแหละครับแล้วก็พอมันเนี่ยมันมีปัญหามากขึ้นแล้วก็กลายเป็นว่าคนก็กลัวมากขึ้นแต่ว่าคนก็ยังอยากจะได้วัคซีนอยู่แล้ว ก็ไปไปมาๆแบบรัฐบาลคนก็พูดบ่นเยอะอะไรเงี้ยอยู่ๆก็มีตังค์ไปสั่งเฉยเลยอยู่ๆก็ออกมาบอกว่าเออเดี๋ยวเราจัดการสั่งแล้วของอะไรนะไซเฟอร์ของยี่ห้อดีๆอะไรแบบเนี้ยคือแบบตอนแรกบอกไม่มีตังค์อะไรแบบเนี้ยแล้วเหมือนแบบโดนคนว่าเยอะอะไรเงี้ยครับอยู่ๆก็
ครับ อืม อืม
มีตังค์ไปสั่งแล้วเราสั่งได้หมดแล้วทุกอันอะไรเงี้ยตอนนี้ก็รออะไรเงี้ย
ครับ
ที่ผมได้ยินมาผมคิดว่ามันน่าจะเรากว่าจะได้ฉีดกันเนี่ยก็คงแบบสิ้นปีนู่นแหละครับผมว่าเพราะมันนานอ่ะมันอีกเยอะเลยอ่ะแล้วกลายเป็นว่าพอแก้ปัญหาไม่ตรงจุดกลายเป็นคนติดเยอะขึ้นมากจากรอบที่แล้วที่แบบล็อกดาวน์ไปแล้วอ่ะเขาก็ผ่อนปลนออกมาให้แบบว่าอ่ะเริ่มมาเปิดอะไรได้บ้างเพราะว่าไม่งั้นประชาชนเขาก็อยู่กันไม่ได้ถูกไหมครับต้องมีรายได้ต้องทำงานกัน
อืม ครับ ครับ
อ่ะก็เริ่มปล่อยออกมาเสร็จปุ๊บไปไปมาๆก็พอปล่อยออกมากลายเป็นว่าตอนหลังมาเริ่มมีคนติดมากขึ้นมากขึ้นเขาก็บอกว่าเออเนี่ยแบบประชาชนหละหลวมกันเองนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเขาก็ว่าประชาชนว่างั้นเถอะผมก็เลยแบบแล้วเมื่อไหร่กูจะได้ฉีดวะเนี่ยแล้วแบบผมไม่รู้ดิคือแบบตอนนี้มันแย่คนติดเยอะผมออกไปไหนไม่ได้ไม่รู้จะไปไหนด้วยถ้าออกไปอะไรเงี้ยแล้วแบบเขาก็แบบ
ถูก ครับ
จะบอกว่าเคอร์ฟิวก็ไม่เชิงครับล็อกดาวน์แบบให้อยู่ในบ้านแบบถึง4 ทุ่มต้องอยู่บ้านแล้ว ตี 4ถึงออกได้อะไรแบบเนี้ยครับก็เลยแบบ
ครับ
โหแล้วงานเงินอะไรมันหมดตอนนี้ผมก็ไม่มีงานผมก็หางานมาอยู่ก็ยากเหมือนกันคนเราก็ คนเขาก็บ่นกันเยอะว่าเขา
น้องโบ๊ทยัง น้องโบ๊ทไม่ได้ทำงานเลยตอนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็คือผมออกมาตอนแรกผมออกมาตอนประมาณปีใหม่ตอนมกรา แล้วก็ กะว่าจะทำเพจทำคลิปอะไรเงี้ย
อืม
ช่วงนั้นแล้วก็กะว่าเออออกไปถ่ายไปมาโควิดก็มารอบสองรอบสามมันก็เลยทำแล้วมันดูแบบมันรายได้มันไม่พอสำหรับคือมันไม่เท่าเงินเดือนประจำอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วแบบเราอยู่ลำบากก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้แล้วคือเงินเก็บผมใช้จนจะหมดแล้วแล้วต้องแบบเออต้องหางานประจำเหมือนเดิมแล้ว ซึ่งพอมาเป็นช่วงนี้ก็อย่างที่บอกมันก็ยากครับ คนก็ทำงานอยู่บ้านที่นู่นที่นี่เขาก็ปิดกันหมดอะไรเงี้ยก็เลยแบบลำบากเลยมากช่วงนี้แต่ว่าเนี่ยพอเราเห็นแบบ
ครับ
เขาแก้ เขาแก้ไขปัญหาไม่ถูกจุดควรจะจัดหาวัคซีนตั้งนานแล้วเขาทำงานกันล่าช้าอะไรเงี้ยเนี่ยก็เลยแบบพอเราไปดูแบบผมคุยกับเพื่อนที่อเมริกาเมื่อ2-3 วันก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าผมเห็นคลิปที่แบบประธานาธิบดีเขาโจไบเดนเขาแบบบอกแล้วว่าเขารับตำแหน่ง100 วันเนี่ยตอนนี้ผ่านมาแล้วประชาชนอเมริกาฉีดครบหมดแล้ว200 ล้านกว่าคนอะไรครบหมดแล้วตอนนี้คุณสามารถออกข้างนอกบ้านจัดคอนเสิร์ตได้ออกนอกบ้าน
อืม ครับ
ไม่ต้องใส่แมสแล้วผมแบบโอ้ my god เพื่อนผมฝรั่งไอแดนแดนไอแดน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 ก็บอกว่าเนี่ยเขาก็ฉีดกันหมดแล้วอะไรเงี้ยแบบกูเพิ่งไปฉีดมาเมื่อวันก่อนเองฉีดไปเข็มแรกแต่ว่าเดี๋ยวเดือนหน้าก็ไปฉีดอีกเข็มนึงก็เสร็จแล้วไม่มีปัญหา
ได้ อืม อ๋อตอนนี้แดนอยู่
คือมันดีอ่ะใช่แดนแดนกลับไปอเมริกาประมาณ2 ปีแล้วครับ
โอ้ถึงมาได้ฉีดอ๋อ
ใช่แล้วก็เนี่ยแหละพอล่าสุดพอโจไบเดนขึ้นเขาก็จัดการมีวัคซีนมีอะไรครบหมดเขาก็ไล่ไล่คนอเมริกาไปฉีดหมดทุกคนฉีดฟรีอะไรเงี้ยผมก็แบบ
ครับ
อิจฉาว่าแบบหันมาดูประเทศตัวเองเมื่อไหร่จะได้ฉีดเนี่ย จะอยู่รอดถึงจะติดเชื้อก่อนปะวะอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
อืม ครับ
เนี่ยผมก็อยากจะถามว่าเออพี่จอนกลับไปอยู่อังกฤษแล้วโอเคตั้งแต่รอบแรกมารอบสองตอนนี้เป็นยังไงบ้างสถานการณ์ที่นู่นเริ่มจะกลับมาปกติหรือยังมีฉีดวัคซีนไปบ้างหรือยังอะไรเงี้ย
ครับ ครับก็ตอนนี้ดีขึ้นเยอะมากครับ ช่วงคริสต์มาสช่วงสิ้นปีที่แล้ว
ครับ
เหมือนว่ารัฐบาลใจคนก็เลยปล่อยให้เจอกันวันคริสต์มาสอะไร ปล่อยแบบนิดนึงอ่ะแล้วก็โควิดก็กลับมาแรงนะครับซึ่งต้องล็อกดาวน์ทั้งประเทศเป็นหลายเดือนแต่ทีนี้อังกฤษรีบซื้อวัคซีนนะครับแล้วก็
อืม ครับ อืม ครับ อืม
โอ้ ฉีดให้ประชาชนได้เร็วมาก หลังจากที่ฉีดวัคซีนกัน ตอนนี้โควิดก็เหมือนที่พูดกับอเมริกานะครับก็ใกล้จะไม่ยังไม่ถึงว่าจะแต่ว่าจำนวนผู้เสียชีวิตลดลงเยอะมากนะครับ
ครับ ลดลง
ตอนนี้แบบโอ้น้อยมาก
ครับ
นี่เขียนไว้นะครับตอนนี้ที่ฉีดกันทั้งหมดเป็น50ล้านคนครับ
อืม
เข็มแรกได้30ได้35ล้านอ่ะแล้วก็คนที่
ว้าว ครับ
ฉีดทั้งเข็มนะครับก็15ล้านนะครับ อันนั้นรวมถึงจอห์นด้วยครับ
ว้าว
ไปเป็นนักศึกษา ที่ช่วยฉีดกันแล้วก็การขอบคุณของเขาคือฉีดให้ด้วยแต่จริงๆต้องรอก่อนเพราะว่า
อืม
ถ้ารุ่น30ยังไม่ถึงเวลานะครับเขาฉีดให้ดูและกลุ่มสี่ก็ได้ฉีดวัคซีนนั่นแหละ
อืม
แล้วตอนนี้สามารถเอาข้างนอกอ่ะแต่ประเทศอังกฤษหนาวมากมันไม่ค่อย work เท่าไหร่พวกผับพวกร้านอาหารเขาเปิดข้างนอก
ครับครับ
แล้ว ข้างใน
หนาว
ด้วยวันที่17เดือนนี้ครับก็อีกประมาณ2 อาทิตย์กว่าเดี๋ยวก็ทานอาหารทานข้างในได้ไปพวกผับอะไรเนี้ยถ้ามีกิจกรรม
ครับ อืม
พิพิธภัณฑ์อะไรเนี้ยก็ไปได้อยู่แล้วก็วันที่27มิถุนาเขาบอกว่าจะกลับมาเป็นปกติเลยไม่ต้องใส่หน้ากาก ไม่ต้อง
ว้าว
ยืนห่างคนอื่นเลยอันนี้แอบ
โอ้โห
เสียวๆอยู่เหมือน มันไม่ชินอะ
ก็ยังเสียวๆเข้าใจ
แต่ดูเขาแบบมั่นใจมากเลยหลังจากที่ได้ฉีดวัคซีนอ่ะแล้วก็เห็นเลข
มันเป็นข่าวดีมากครับพี่
ครับคิดว่าวัคซีนนี่แหละเป็นทางออกของสถานการณ์นี้ครับ
ถูกต้องครับพี่เพราะว่า
อืม
ผมว่าส่วนตัวผมเนี่ยความคิดผมว่าโอเค อย่างทุกประเทศเขาประชาชนมาก่อนอันดับแรกเขาก็จัดการวัคซีนมาไม่มีตังก็หาตังมาซื้อคือ ไล่ไปทีละอย่างอะไรเงี้ย เออแต่ว่าแบบพอหันมาดูที่ไทยก็แบบ บางทีเขาก็แก้ปัญหาไม่ตรงจุดเขาก็โอเคเขาจะมีให้เงิน เขาเรียกอะไรนะให้เงิน7,000 บาท
ครับ
เยียวยาประชาชนอะไรเงี้ย7,000 ผมใช้เดือนหนึ่งไม่พอหรอกครับแค่อาทิตย์สองอาทิตย์ก็แบบ
อืม
ใช้จ่ายเยอะอะไรเงี้ยผมว่ามันก็ดีที่เขาให้นะยังดีกว่าไม่ให้อะไรเลยแต่ว่าผมว่าเม็ดเงินที่เอามาให้7,000เนี่ยหลายหลายพันล้านหลายอะไรเงี้ยผมว่าเอาตรงนั้นเนี่ยไปซื้อวัคซีนก่อนไปเอา
ครับ ใช่
แบบวัคซีนที่มีแบบ good quality แบบว่าคุณภาพดีแล้วมาฉีดให้พวกเราใช่ไหมเพราะว่าถ้าสมมติว่าฉีดพวกเรากลับมาเริ่มโอเคเริ่มดีขึ้น
ครับ ใช่โอ้ อืม ครับ
เขาก็กลับไปทำงานได้ปกติทุกอย่าง run business ก็เริ่มกลับมามันผมว่าปัญหามันอยู่ตรงนี้นะครับที่เราล่าช้าไปหน่อยไม่ไปหน่อยล่าช้ามากเลย แล้วมันก็ทำให้สูญเสียบุคลากรอะไรไปเยอะนะช่วงนี้พี่ก็เห็นข่าวบ้างใช่ไหมครับ
เขาเห็นอยู่
มีคนเสียชีวิตมีอะไร200กว่าคนแล้วผมก็แบบมันอาจจะเป็นจำนวนน้อยนะ
ครับ จริงจริงๆก็น่า ผู้เสียชีวิตที่อังกฤษเยอะมากมากกว่า100,000คนรู้สึกว่าตอนนี้ถึง
ครับ
140,000แล้วมั้งเยอะมากเลยแล้วก็เรื่องวัคซีนที่ทำได้ดีก็จริงๆประชาชนที่อังกฤษงงทำไมรัฐบาลได้ทำเรื่องนี้เรื่องเดียวแบบได้ดีมากปกติก็จะเพี้ยนๆอ่ะแต่เรื่องครั้งแรกเลยก็ชื่นชมอยู่
ว้าว อ๋อ อืม
แต่ก่อนหน้านี้
ฉีดทุกอย่างฟรีหมดถูกไหมฮะ
ฟรีครับฟรีหมดทุกอย่างเลยแล้วก็จะมีทุกเมืองทุกหมู่บ้าน จะมีที่ฉีดวัคซีนแล้วก็จะเรียกตามอายุหรือว่าความเสี่ยงถ้ามีโรคประจำตัวก็ได้ฉีดก่อนหรือว่าอายุสูงก็ได้ฉีดก่อนครับหลังจากที่ฉีดก็ไข้ขึ้นประมาณ2-3
ครับ
วันอ่ะ วันแรก
อืม
แต่นี้พี่ก็ อ่ะก็เป็นนั่นแหละโง่นิดนึงวันที่ฉีดก็ออกไปดื่มเบียร์นิดๆอ่ะแล้วก็อังกฤษเย็นด้วยพอกลับ โอ้โหหนักมาก ฉีดวัคซีนคือ
อ๋ออาจจะเป็นไข้จากที่ออกไปข้างนอกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็รวมกันนั่นแหละแต่จริงๆที่มีผลข้างเคียงมันไม่ได้เป็นเรื่องที่น่ากลัวหรือว่าอะไรที่ต้องห่วงเพราะว่าจริงๆแล้วอันนั้นก็เป็นการแสดงร่างกายกำลังสร้างอะไรนะ
ครับ
เอ่อ
ภูมิคุ้มกันกลับมากระบวนการ
อันใช่
อืม
นั่นแหละก็แสดงว่าวัคซีนนั้นอ่ะมันช่วยได้จริงอยู่ครับมันไม่ได้เป็นอะไรที่น่าห่วงจริง
ของพี่จอนฉีดยี่ห้ออะไรครับ
แอสตราเซเนกาครับคน
อ่า
กำลังกลัวอยู่แต่จริงๆ
ยี่ห้อนี้ เหรอ
เป็นความเสี่ยงของวัคซีนนะครับดูแรกเป็นเหมือนว่าเป็น 1 ใน 1 ล้านคนที่จะเป็นจริงครับแล้วก็
ครับ
ใน Facebook เห็นหลายที่ว่าคนคอมเมนต์ ที่อังกฤษว่าแบบฉีดแล้วก็เสียชีวิตอันนี้ก็ไม่ได้พูดไม่ได้แน่นอนครับ
อืม
แต่ว่าเหมือนว่าแบบบางทีถ้ามีโรคประจำตัวอยู่ครับแล้วก็ไม่ว่าจะทำพุธอาทิตย์หน้าก็จะถึงเวลาแล้วแล้วก็เราทำอะไรก่อนหน้านั้น
ครับใช่
อาจจะไม่ได้เชื่อมโยงกันก็ได้ครับอันนี้ก็
ใช่ใช่ผมเข้าใจผมเข้าใจมันแล้วแต่คนด้วยบางคนมีโรคมีอะไรเนาะ
อืม
อืมเป็นอย่างนี้นี่เองผมว่ามันดีมาก คือแบบโอเคผมได้ยินมาแบบพวกอเมริกาคนเสียเยอะคนตายเยอะคนที่อังกฤษก็คนตายเยอะเหมือนกันของไทยก็200กว่าคนมันดูเป็นเลขที่น้อยมากๆสำหรับเปรียบเทียบกับประเทศอื่นแต่มันก็ใกล้ตัวเรามากผมว่ามัน จะแย่ขึ้นมากกว่านี้แน่นอนถ้าเกิดว่ายังไม่รีบที่จะทำอะไรสักอย่างเพราะว่า แล้วผมว่าพอวัคซีนเข้ามาเนี่ยไม่รู้ว่าต้องจ่ายเงินด้วยซ้ำผมว่า <laughs> คือแบบผมว่าอาจจะไม่ฟรีด้วยซ้ำเนี่ยดูทรงแล้วเนี่ย
โอ้อันนี้ลืมบอก วันศุกร์วันเสาร์ที่ผ่านมาอังกฤษก็ทดสอบถ้าการปาร์ตี้แบบกับวัยรุ่นอะ
ครับ โอ้
จะมีผลอะไรบ้าง เขาก็ชวน3,000คนอ่ะไปร่วมในคลับอ่ะไม่ต้องใส่หน้ากากเต้นได้อะไรเต็มที่หมดเลยแล้วก็แต่
โอ้ แต่ทุกคนฉีดวัคซีนมาหมดแล้ว
ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนแต่ว่าต้องตรวจก่อนว่ามีต้องตรวจ
เฮ้ย ว่าเป็นไม่เป็น
โควิดอ่ะ
อ่า
เป็น negative อ่ะแล้วก็เข้าไป3,000คนปาร์ตี้อะไรเต็มที่แล้วก็เขาก็จะตามแล้วก็ตรวจอีกแล้วก็ดูมีผลกระทบอะไรบ้าง
โอ้ เฮ้ยผมว่าเป็นการทดลองที่เยี่ยมมากเลยนะคือถ้าติด
โอ้เห็นเอาเด็กๆสุดยอดอ่ะ
ก็ไปรักษาไป ผมว่า เออผมว่าดีนะเพราะว่าถ้าติดอะไรก็ไปรักษาคือวัคซีนก็น่าจะมี enough แล้วแหละน่าจะมีพออะไรเงี้ยเพราะว่าผมดูศิลปินที่ผมชอบเนี่ยที่อเมริกาแบบอยู่ๆกลับมาจัดคอนเสิร์ตแล้วแบบเป็น stadium อ่ะโบ๊ทเห็นแบบเฮ้ยคนดูเยอะมากไม่ใส่แมสด้วยคือคนเยอะแบบเป็นหมื่นผมแบบเฮ้ยพอมาดูข่าวอ๋อโจไบเดนประกาศคือ
ใช่ เป็นภาพที่ดูน่า
มันดูน่ากลัวไหมแต่ผมแบบผมเห็นแล้วผมอิจฉาผมเลยว่าเฮ้ยอยากไปดูคอนเสิร์ตอยากมี
จะ
feel แบบนี้อ่ะรู้ว่าน่ากลัวแหละแต่ว่าคนที่ไปผมว่าถ้าเขาพูดกันว่าแบบ
ใช่ ใช่
เขาฉีดมาเป็น200-300 ล้านคนแล้วเนี่ยผมว่าพวกที่ไปอาจจะฉีดแล้วแล้วก็หรือไม่ฉีดก็มีแต่ว่าคงตรวจแล้วว่าแบบเออปลอดภัยเขาอนุญาตที่จะกลับมาใช้ชีวิตปกติผมว่าโอ้โหอยากได้แบบนั้นมากแล้วแบบเราก็มาคิดอื้อหือของเรานี่ยังไงวะเนี่ย
ครับ ใช่
ต้องอยู่แบบเนี่ยต้องแบบ
ใช่
4 ทุ่มห้ามออกจากบ้านออกจากบ้านได้ตี 4แบบไม่รู้จะถึงเมื่อไหร่อ่ะแล้วทุกอย่างก็ปิดหมดห้ามกินข้าวที่ร้านแล้ว
อืม
ห้ามกินข้าวที่ร้านซื้อกลับสั่งอย่างเดียวผมอยู่ห้องมา2 อาทิตย์ผมจะบ้าแล้วเนี่ย คือแบบออกไปก็แค่ลงไปข้างล่างเงี้ยลงไปเอาข้าวแล้วแบบ
โอ้
ไม่รู้จะไปไหนอะพี่คนติดก็มีเนี่ยล้อมรอบเลยสถานที่แถวเนี้ยแบบแถวคอนโดแถวอะไรก็มีคนติดผมก็แบบ
ครับ ใช่ก็
โอ้แบบ
การปลอดภัยกว่าเห็นในข่าววันนี้ที่เขาคุยกันโอเคอังกฤษได้ดีแล้วแต่ว่ายังไงถ้าแค่อังกฤษได้ดีแต่ว่ามันยังเป็นปัญหาของทั่วโลกอ่ะสมมติอังกฤษ
เครียดเลย เนาะ ใช่ใช่แล้วแต่ประเทศอ่า
ได้ แต่ทุกประเทศอื่นยังติดอันนั้นก็ไม่ได้ถือว่าผ่านอ่ะอันนี้คือ
อืม
ถ้าเราฉีดแล้วก็ต้องช่วยแจกวัคซีนให้ประเทศอื่นด้วยบ้างเพราะไม่งั้นก็อยู่สบายคนเดียวแล้วก็ถ้ามีสายพันธุ์ใหม่เข้ามาแล้ววัคซีนไม่ได้ช่วยก็สวยทั้งหมดเลย ก็จริงๆแล้วก็ต้องช่วย
ใช่พี่
เป็นปัญหาที่ต้องร่วมกันช่วยกันครับ
นี่รู้สึกว่าของที่ไทยจะมีตอนแรกมีสายพันธุ์อังกฤษก่อนแล้ว ก็เงียบไปดีขึ้นแต่ตอนนี้ก็มีสายพันธุ์อินเดียอะไรเข้ามาอีกแล้วเนี่ยเพราะว่าอินเดียเขาติดตายกันเยอะมากตอนเนี้ยแล้วแบบมันมีแบบ
นะ โออิน
เขารับอินเดียเข้ามาในประเทศแล้วเขาติดกันมา แบบโอ้
โอ
my god ผมแบบหืมโอ้โหนี่ยังไม่ได้จัดการให้เรียบร้อยมาอีกแล้วเหรอแบบโอ้โห
โอ
คือแบบมานั่งคิดแล้วแบบ
ใช่
โหแล้วเมื่อไหร่เราจะ คือผมเห็นประเทศอื่นเห็นข่าวโอเคมันก็มีร้ายแรงกว่าเราเยอะอะไรเงี้ยแต่แบบถ้ายึดแค่ประเทศเราเราก็รู้สึกว่า เราน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะจัดการปัญหาอะไรแบบเนี้ยให้มันแบบเอออยากให้มันกลับมาเป็นปกติเร็วที่สุดอย่างน้อยอาจจะไม่กลับมาขนาดนั้นแต่อย่างน้อยเราก็ได้ฉีดวัคซีนทำให้เราแบบลดความกลัวน้อยลงไปลดความเสี่ยงน้อยลงไปทำให้เราได้ใช้ชีวิตปกติกลับมาทำงานคนอื่นเนี่ย ไม่มีงานกันตกงานไม่มีตังค์จะกิน ธุรกิจเสียคือแบบโอ้โหมันผลกระทบเยอะมากรวมถึงผมด้วย
คิดว่าตอนนี้วัคซีนไม่พอเห็น เห็นอันนี้ก็ชอบฟังข่าวทุกวันอ่ะเห็นเขาบอกว่าที่อินเดียตอนนี้มีปัญหาใหญ่คือตัววัคซีนไม่พอขนาดอินเดียเป็นประเทศที่ผลิตวัคซีนมากที่สุดในโลกประเทศของตัวเองวัคซีนไม่พอผลิตไม่ทันอ่ะ
ครับ จริงเหรอครับ
ที่ไทยก็ส่งที่อเมริกาอังกฤษยุโรปทุกทั่วโลกเลยตอนนี้ตัวเองวัคซีนไม่พอ
โอ้ my god อ๋อ
คิดว่าตอนนี้อเมริกาเขากำลังส่ง อะไรนะที่ผลิตวัคซีนให้อินเดียกลับไป <laughs> เพราะว่าของประเทศตัวเองไม่พอ
อ๋อ
มีลูกค้าเป็นหมอ
อืม
มาจากประเทศอินเดียด้วย ก็ 2-3 วันก่อนก็เข้าบ้านเขาดูน่าเศร้าเลยบอกว่า
ครับ
พี่สะใภ้ที่อินเดียติดอยู่ เขาก็โทรทุกวัน
โอ้
แล้วก็ตอนนี้แบบสถานการณ์แย่เลยคนเสียชีวิตหน้าโรงพยาบาล
โอ้ my god
โรงพยา บาล จนเห็นเป็นภาพเหมือนแบบเหมือนอยู่ในหนังเลยอ่ะดูน่ากลัวมากอะครับเพิ่งแบนนะครับ
โอ้
เครื่องบินห้ามบินมาจากอินเดียเลยตอนนี้เพิ่งแบนเพราะว่า
อืมสมควรต้องแบนอ่ะเพราะว่ามันก็น่ากลัวครับคือไม่ได้ว่าจะแบ่งแยกว่าแบบเออแบบเกลียดชังไม่อยากให้เข้าแต่ถ้าเข้ามามันคือเสี่ยงเขาก็ต้องเข้าใจอะเนาะ
ครับถ้าเป็นสายพันธุ์ใหม่ที่เข้ามาตอนนี้แล้ววัคซีนไม่ป้องกันก็สวยจริงๆอันนี้เป็นเรื่อง
ว่า ของไทยเนี่ยพี่มาแล้วเนี่ยสายพันธุ์อินเดียเนี่ยเขาบอกกันเนี่ย
การกลัว
ครับผมโอเคพี่ขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวไว้คุยกันใหม่เนาะให้พี่ไปทำงานดีกว่า
โอเค ได้ ครับผมได้คุย
ได้ครับขอบคุณครับ
ค รับดีครับ
See you ครับ